สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ Spider-Man Across the Spider-Verse หรือ Spider-Man ผงาดข้ามจักรวาลแมงมุมนะครับหรือที่เรารู้จักและพูดติดปากกันเป็นประจำกับ Spider-Man Into the Spider-Verse 2 นั่นเองครับผมรีวิวช้าแล้วก็ดูช้านะครับผมแล้วก็มีน้องๆเนี่ยทักมาถามผมก่อนที่ผมเนี่ยจะได้ดูนะครับว่า พี่ มีแต่คนชมหนังเรื่องนี้เนี่ยพี่ด่าให้ผมดูหน่อย ผมก็เลยตอบตกลงไปครับแต่พอได้ดูแล้ว <laughs> ขออนุญาตใช้คำหยาบเชี่ยเชยน้องเอ้ย พี่คงไม่กล้าด่าแล้วว่ะ ของเขาแรงจริงไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาติมาด่าแล้วแหละ ก็นะครับภาคนี้ห่างจากภาคหนึ่งแล้วราว1ปี นะครับ1ปีได้เลยคราวก่อนผมดูนะครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวนะผมดูภาคแรกมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้รีวิวนะครับเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยผมเพิ่ง เริ่มทำรีวิวหนังนะครับแถม ผมลืมด้วยแหละบวกกับมีปัญหา ตรงที่มีคนสำคัญเสียไปเลยไม่ได้มีโอกาสรีวิวแล้วก็ลืมไปเลยแบบสนิทไปเลยครับ แต่ว่าภาคนี้ครับ ผมได้ดูไม่พอและได้รีวิวด้วยเนื่องจากว่าไม่ติดปัญหาอะไรแล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากนะครับเพราะว่าผมจะได้บอกความรู้สึกนะครับว่าต่อหนังเรื่องนี้นะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับมัน และผมสนุกแค่ไหนที่ได้ดูมันนะครับอย่างที่บอกครับผมไม่รู้จะติอะไรมันดีนะครับถ้าให้ติแบบผ่านๆส่งๆก็คงเป็นรอบฉายที่น้อยมั้ง อันนี้คือผ่านๆส่งๆเลยตอบแบบส่งๆเลย แต่มันไม่เกี่ยวกับหนังนะครับ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับหนังนะครับแต่ว่ารอบมันน้อยครับไอ้แถวบ้านผมเนี่ยนะกรุงเทพแท้ๆแต่น้อยมากครับแถมไม่พอเอาไปฉายโรงเด็กอีกโอ้โห เยี่ยม นะ <laughs> ก่อนอื่นครับขอชมผู้กำกับเลยถึงผมจะอ่านชื่อในเครดิตไม่ทันนะครับผมไม่รู้ชื่อผู้กำกับแล้วก็ไม่ได้ไปหาข้อมูล ออกจากโรงมาพูดเลยนะครับก็คือรีบขับรถกลับบ้านไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยรีบพูดความรู้สึกเลยเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืมนะแถมเรื่องนี้ผมจะไม่ทำไลฟ์ spoil นะครับผมจะไม่ทำ รายการ spoil นะครับที่เป็นรายการสดที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ นะผมจะไม่ spoil นะครับผมจะไม่ทำนะครับว่ามันเป็นหนังที่ ไปดูเองดีกว่าจะสนุกกว่าเยอะนะครับถ้า spoil แล้วไม่รู้จะ spoil ยังไงอ่ะมันดีไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะ spoil ยังไงดี นะมันดีแบบไม่อยาก spoil อยากให้ไปสนับสนุนนะครับ แต่ผมอ่านชื่อเครดิตไม่ทันนะครับแต่ขอชื่นชมจริงๆ ผู้กำกับ นะคุณเก่งจริงๆครับที่สามารถถ่ายทอดดราม่า และมุกตลกออกมาได้แบบลงตัวในซีนเดียวกันได้แบบไม่ขัดอารมณ์เลยครับ แถมชื่นชมตรง service แฟนๆแบบทุกมุกถึงพริกถึงขิงด้วยการเล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุดครับไม่ว่าจะมีมที่คุ้นตาจนเป็นไวรัลหรือ เรื่องลุงเบนและอื่นๆอย่าง 280 Spider-Man นะครับ 280 Spidey นะครับมาไว้ในเรื่องเดียวนะจริงๆมันก็มี comic แหละแต่ว่า ได้เห็นในแอนิเมชันแล้วมัน ว้าว หนุกว่ะ ได้เห็นในภาพเคลื่อนไหวครับไม่ต้องไปนั่งจินตนาการเองนะ แถมด้วยความตารึงอย่างการเอาวิดีโอเกมนะครับแล้วก็จักรวาลภาพยนตร์แล้วก็วิดีโอเกมนะครับมาแจมด้วย แถมอีกนะครับมีโลโก้เอ้ยไม่ใช่โลโก้มีเลโก้ มีเลโก้มาด้วย นะครับมีเลโก้มาเสริมด้วยนะ คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นแล้วครับเห็นยันจักรวาลเวนอมเลยนะครับเป็นสไปที่ทำเอาแฟนสไปดี้ใจเต้นรัวแบบดีเวอร์เลยครับโคตรฟินเลยโคตรมีความสุขเลยครับตลอด2ชั่วโมง20นาที นะครับคือหนังเรื่องนี้ของคุณผู้กำกับเนี่ยใช้คุ้มสุดๆครับ บางทียังตกใจเลย2ชั่วโมง20นาทีทำไมมันดีทุกวินาทีเลยวะโดยเฉพาะสิ่งที่ชอบครับเป็นอันดับหนึ่งเลยครับตั้งแต่เปิดเรื่องทำผมไฮฟ์มากกับ เรื่องลายเส้น ที่แม่งอัปเกรดขึ้นกว่าภาคแรกแบบมหาศาลภาคแรกว่าดีแล้วภาคนี้ทวีคูณครับดู smooth การเคลื่อนไหวดีขึ้นแล้วก็ รวมถึงลายเส้นที่ดีขึ้นนะครับเมื่อก่อนภาคหนึ่งคุณสังเกตดีๆจะมีบางซีนที่เกวนไม่ค่อยสวยเลยครับแต่ภาคนี้แม่ง สวยทุกภาคสวยสวยทุก อิริยาบถทั้งทุกการกระทำไมเลเลก็เท่ทุกการกระทำ ว้าว ผมนี่แบบเฮ้ยว่าลายเส้นมัน smooth ขึ้น การเคลื่อนไหว dynamic มันดีขึ้น นะครับงานภาพการดีไซน์ภาคนี้ก็ผมยอมเขาจริงๆครับทำผมเข่าอ่อนเลยทีเดียว ยิ่ง IMAX 3D 4DX นะตายครับ ทั้งแสงสีเสียงแม่งเกินไปมากครับกระหึ่มยันโรงปกติยันโรงเด็กอะครับเก้าอี้สั่นทั้งที่นี่แค่ระบบปกติครับ 2D อะ ลายเส้นของเขาคือโอ้โหยังคงเอกลักษณ์นะครับแต่ว่าภาคนี้มัน art ขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะการลงสีเล่นเฉดสีทำโทนบรรยากาศในซีนนั้นๆทำออกมาได้โคตรดีเลยครับโดยเฉพาะซีนที่มีการ เทสาดสีดำสีน้ำอ่ะเปรียบเสมือนอารมณ์ตัวละครณซีนและช่วงเวลานั้น โคตรชอบเลยยิ่งตอนระเบิดอารมณ์คือเขาจะเปลี่ยนมาเล่นลายเส้นของภาพแทนนะครับทั้งภาพร่างที่แสดงบรรยากาศและอารมณ์ของตัวละครในตอนนั้นที่บางครั้งก็ สื่อถึงอารมณ์ที่โดนทอดทิ้งได้ดีนะครับพ่อไม่เข้าใจตัวเราอะไรประมาณนี้ ผมปรบมือเบาๆเลยครับปรบมือให้เบาๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกรงใจคนอื่นนะ ผมปรบมือให้เบาๆเลยครับ นะมันดีจริงครับผมยอมเลย ทำโคตรดีเลยครับอาร์ตเขาใช้สื่อและเล่นกับอารมณ์ได้ดีจัด มีการเล่นมุมกล้องผสมอีกที่ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์ของหนังสไปดี้อยู่แล้วอ่ะ sound เพลงที่บิ้วอีกดนตรีที่ติดหูนะครับในไม่ว่าจะเป็นดนตรีแบบ beatbox ประมาณนั้นนะครับแล้วก็การใช้ดนตรีเป็นการบอกเล่าอารมณ์พร้อมกันแล้วก็ใช้ในการเล่าเรื่องไปอีกโคตรฟินครับแต่ถ้าให้ยกตัวอย่างแบบไม่ spoil ก็ตัวละครโล่งใจนะครับกล้องจะซูมออกเป็นมุมกว้างให้เห็นบรรยากาศโดยรอบ prop ต่างๆและ background ด้านหลัง คือการใช้สีน้ำมันสลับกับการใช้ภาพร่างและการ draft ปนเข้ามาเนี่ยผสมด้วยการวาดแบบโครงร่างเหมือนเป็นการทำ storyboard แล้วก็วาดแบบโครงก่อนที่จะเป็นตัวประมาณนั้นถ้าใครเคยวาดมังงะจะรู้นะครับ ที่เขาทำออกมาเนี่ยคือแสดงสื่อถึงอารมณ์ปลอดโปร่งของตัวละครพร้อมๆกับเทสีขาวที่เป็น รองพื้นแล้วก็สาดด้วยสีฟ้าเข้มที่เป็นโทนเย็นผสมกัน กับขาวนะครับออกมาเป็นสีฟ้าที่ดูอ่อนๆให้ความรู้สึกอ่อนโยนปลอดโปร่งโล่งใจนะครับและซีนดราม่าในเวลานั้นที่สื่อถึงความโล่งอกที่สามารถ ทำความเข้าใจกันได้แล้วแล้วก็ช่วยส่งอารมณ์และซีน ก่อนหน้า ได้ดีมากส่วนซีนก่อนหน้านี้นะครับคืออารมณ์โกรธโมโหจะใช้ สีโทนร้อนนะครับสลับกับสีโทนอุ่นให้เข้ากับบรรยากาศ แล้วก็ตัดกันกับสีผมของตัวละครที่เข้ากันแบบลงตัวแล้วก็สื่อผ่านมาถึงคนดูให้รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวละครอยากจะบ่งบอก เจ๋งนะครับผมว่าเจ๋งเลยผมยอมเลยครับทวีคูณและชัดเจนกว่า ภาคแรกเยอะเลยนะครับส่วนงานด้านการตัดต่ออันนี้มีมิติ นะอันนี้มีมิติ นิดนึง นะครับแล้วก็มีให้ติด้วยนะ มีมิติให้ด้วยแล้วก็มี สิ่งที่ผมอยากจะติด้วย นะครับไอเรื่องมีมิติมันมีอยู่แล้วครับมันเขาตัดได้แบบ ฉลุยลื่นเลย ไหลลื่นมากนะครับคือได้ดีเลยตัดได้แบบไม่มีขัด แต่ จังหวะบางครั้งมันรู้สึกว่าไวไปหน่อยตามไม่ทันเหมือนกันก็มีแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะนี่ เป็นสไตล์เขามันอัปเกรดขึ้นนะผมว่า งานเขาอะดูดีขึ้นเกินหน้าเกินตา นะครับก็เลยมองข้ามไป Easter egg ก็เยอะ อย่างสไปดี้แต่ละตัวเป็นต้นนะครับให้เราไปหากันว่าเอ้ยมันอยู่ใน comic เรื่องอะไรมันอยู่ใน comic อะไรที่เท่าไหร่มันอยู่ Earth อะไร นะครับก็แค่นี้ก็โอเคแล้วครับนะ Easter egg เยอะเลย ส่วนเนื้อหานะครับบทภาคนี้ดูโตขึ้นตามวัยของตัวละครถึงช่วงแรกผมจะคิดว่า น่าจะมาทางสูตรสำเร็จแต่พอดูไปช่วง10นาทีหลังๆมันเริ่มแหกกฎแหกตำราเดิมๆมุกเดิมๆของ Spidey คือมันน่าสนใจขึ้นนะครับบทของหนังภาคนี้พูดตามตรงเกือบจะสมบูรณ์ 100% เลยแหละ ถ้าให้บอกก็ภาคนี้ครับความสมบูรณ์ของบทอยู่ที่ประมาณ 99% เลยบทหนังภาคนี้ผมว่าน่าประทับใจเป็นที่สุดเลยครับ คือภาคนี้เขาสามารถคงบรรยากาศในเรื่องไว้ได้คงเส้นคงวาตามกราฟของเขา นะครับไม่มีการดิ่งลงเหวไม่มีการขึ้นลง เหมือนกับเล่นรถไฟเหาะนะครับ คือคงเส้นคงวาโดยที่ไม่ทิ้งอารมณ์ขันของหนังเลยอ่ะแต่ภาคนี้มีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือความซีเรียสจริงจังและเรื่องของการตัดสินใจของตัวละคร ที่ดูหนักแน่นและอัดแน่นด้วยสถานการณ์ที่ตรึงเครียดกดดันคนดูพร้อมแทรกแง่คิดอย่างเรื่องศีลธรรมความเป็นมนุษย์ ไปให้เราได้คิด นะครับว่าถ้าเป็นเราในเหตุการณ์ในสถานการณ์นั้นควรจะ ตัดสินใจอย่างไร ระหว่างปกป้องคนที่รักหรือจักรวาลแต่ถ้าเอาจริงๆมันก็มีทางแก้ไขแล้วแหละนะครับในเรื่องนะถ้าดูดีๆมันก็มีแล้วแต่ มันก็ยังคงเป็นคำถามที่หนักอึ้งอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีการแก้ปัญหาแล้วแต่ผลกระทบมันก็มีเหมือนกันถึงแม้ว่าเนื้อหาของภาคนี้จะไม่ได้กลมกล่อมเท่าภาคแรก แต่มันก็ตอบโจทย์ในด้านอื่นๆได้ดีเลยทั้งการเล่น กับเรื่อง multiverse ที่ดู madness นะถ้าดูดีมันก็ madness หน่อยๆนะ ทั้งความทะเยอทะยานความมันดนตรีคือคุณอย่าได้ดูถูกเนื้อหาของแอนิเมชันเรื่องนี้เลยเด็ดขาดนะครับอย่าดูถูกมันเลยเว้ย คือเขาบิวและปูทางสู่ภาคต่อคือภาคที่3ได้ดีมากๆนะ คุณภาคนี้เขาจบแบบปลายเปิดได้น่าขนลุกสุดๆไปเลยครับถ้าคุณดูตั้งแต่แรกแบบไม่กระพริบตาแบบผมนี่โอ้โห ปูได้ดีมากปูดีมากแบบโหขนลุกว่ะ ปูงี้เลยเหรอโห คือตีไปไตรภาคได้ทรงพลังแบบมี Impact มาก 2 ชั่วโมง 20 นาทีเขาปูได้คุ้มมากๆ เล่าได้คุ้มมากๆ ใช้เวลาได้คุ้มมากๆ งานภาพกล้าวคือกล้าวใจมาก เนื้อหาก็จี๊ดจ๊าดจัดจ้านสุดๆนะ ก็งานภาพกล้าวใจ กล้าวใจแบบสุดๆเลย ยิ่งมาเจอเนื้อหาอีก โอ้โห รสชาติ สุดยอด สุดยอดเลยครับ ชื่อภาค3ของ Spider-Man ก็มาแล้วด้วยนะครับ Beyond the Spider-Verse นะ ก็น่าดูมาก รู้สึกเคว้งมากนะครับ แต่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามี end credit ไหม แต่ผมเห็นแค่ Beyond the Spider-Verse ผมก็ลุกเลยครับ มันรู้แล้วครับว่าไม่มี end credit แน่นอน นะ แต่ก็อยากดูรู้สึกเคว้งครับ อยากดูเร็วๆแบบติดต่อกันไปเลยครับ ไม่อยากค้าง คือตอนนี้ค้างมาก ความรู้สึกคือโอ้ยเคว้งค้างเหลือแบบค้างมาก ค้างแบบค้างค้างไปเลยครับ ปีนี้มีแต่ภาคต่อที่ทำให้เรารู้สึกเคว้งแล้วก็รู้สึกค้างเยอะมาก หลายเรื่องเลยครับยกเว้น Fast X อันนั้นช่างหัวมันนะครับ มันเป็นการล่อคนดูให้ไปดูซ้ำๆหลายรอบเว้ยถือว่าเป็นการตลาดที่ดียกเว้น Fast X ครั้งเดียวพอไม่ดูแล้วนะครับไอ้นั่นก็เป็นการจบแบบปลายเปิดเหมือนกันนะแต่ว่าถ้ามาภาค Fast X part 2ก็โอเค ดูแต่ว่าภาค Fast X part แรกครั้งเดียวพอ นะครับ คืออยากให้เราไปดูซ้ำหลายๆรอบครับ เพื่อรอภาคต่อนะถือว่าเป็นการตลาดที่ดี แล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนด้วย แล้วประเด็นคือ ไอ้หนังเรื่องนี้เสือกทำออกมาดีไงไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย คือดันทำออกมา ได้ดีเกินคาดน่าไปซ้ำสัก10กว่ารอบ20กว่ารอบเลยเผลอๆนะคงไม่มีเบื่อ เพราะว่าลายเส้นความสนุก คือมันติดต่อกันทุกวินาที มันผสมผสานกันได้กลมกล่อมมากนะครับ ได้กลมกล่อมแบบสุดๆไปเลย อร่อยมาก กินกี่รอบก็ไม่เบื่ออันเนี้ย แต่มันไม่เหมือนอาหารไง อาหารกินอะไรเดิมๆซ้ำๆแล้วมัน เบื่อ สารอาหารมันไม่ใหม่ๆอะนะ แต่อันนี้มัน เป็นหนังครับ มันดีต่อใจ มันดีต่อใจ ยิ่งเราไปดูซ้ำๆเราก็จะได้เก็บรายละเอียด ได้เก็บ Easter egg อะไรต่างๆนานามานะครับ ยิ่งจัดในระบบ IMAX ที่ผมไปลองมา 3D 4D แม่งโคตรคุ้มเลยเว้ย คือผมซ้ำมาหมดเลยครับ นะ IMAX กี่ดีกี่ดีก็แล้วแต่เอาแม่งหมดเลย ขอแค่ได้ซ้ำอะ2D ก็ดีเหลือเกินครับ เสียงกระหึ่มเก้าอี้สั่น ภาพสวยเกินจน แทบตายคาเบาะ เบสดีมากครับ ดีจริงๆ เก้าอี้สั่นจนนึกว่าโรงเด็กที่ผมดูมันคือโรง 4DX เลยนะ ทีนี้ครับงานพากย์ครับผมได้ดูทั้งซาวด์แทร็กและก็พากย์ไทย บอกเลยครับว่าพากย์ไทยทำได้ดีมากพากย์ได้เข้าอารมณ์ถึงตัวละครมากๆไม่มีสะดุดเลยครับสักนิดเดียวไม่มีเลย นะมันเพลินแบบโอ้โหพากย์โคตรดีเลยนะถึงแม้ว่าเสียงพากย์บางตัวละครจะเปลี่ยนไปจากภาคแรกแต่ ว้าว ดีว่ะพากย์ดี ส่วนซาวด์แทร็กก็เหมือนกันครับไม่มีสะดุดพากย์ต้นฉบับเขาดีไม่แพ้กันจริงๆดีทั้งคู่และสามารถดึงเสน่ห์และมิติด้านเสียงผ่านตัวละครได้ดีเยี่ยมจริงๆไม่มีที่ติจะว่าไปขอพูดเรื่องตัวละครบ้างนะครับเกือบลืม นะครับไมค์ มอราเลส ตัวละครตัวนี้มีพัฒนาการที่ดูเติบโตขึ้นจากภาคแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือส่วนสูงครับ และความคิดในเรื่องของวัยต่อต้านนะครับ แต่ ช่วยไม่ได้ครับมันก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละในเรื่องของประเด็นครอบครัว ส่วนด้านความสัมพันธ์ของตัวละครก็อย่างที่บอกครับความสัมพันธ์กับตัวละคร ถูกปูทางเป็นชนวนที่ จะเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวของหนังและเส้นเรื่องยิ่งไปกว่านั้นครับภาคนี้เราจะได้เห็นมิติที่มากขึ้นจากตัวละครเกวนสเตซี่ และผมชอบนะครับผมจิ้นคู่เกวนไมค์มอราเลสเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนจิ้นคู่เกวนกับ อะไรวะ โทบี้เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นแหละ นะครับคือจิ้นนะ แต่ไม่สมหวังแถมในเรื่องก็มีการพูดถึงเหมือนกันก็ไม่สมหวังสักจักรวาลก็เลยเอาไม้มอราเลสแม่งเลยแล้วกันนะ ไม้มอราเลสแล้วกัน นะครับแต่ ที่ชอบเลยครับตลอดทั้งเรื่องคือ คำว่าเพื่อนครับคำว่าเพื่อนเจ็บกระดองใจ ผมเชียร์คู่นี้นะครับคู่นี้เขาเหมือน friend zone นะครับข้าม multiverse จริงๆแต่ก็เจ็บกระดองใจเหมือนกันในคำว่าเพื่อนเนี่ยนะไปไหนมาไหนก็คำว่าเพื่อนครับมีแต่ก็คำว่าเพื่อนแค่นั้นแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะมีใจให้กันและกันนะครับ นะสภาพนี้มีแอบหึงกันด้วยโดยเฉพาะเกวนนะครับก็น่ารักดี moment นี้นะครับมีแอบหึงกันบ้าง นะสไปเดอร์แมนตัวอื่นๆโผล่มาเท่นะครับแต่มิติยังไม่เยอะมากเพราะว่า น่าจะอยู่ใน comic ซะส่วนใหญ่ แล้วไม่ค่อยได้มาทำหนังนะครับแต่โผล่มาเท่มากจริงๆทุกตัวละครสร้างสีสันมีเอกลักษณ์น่าดึงดูดนะครับแต่ที่น่าสนใจและผมตกใจกับ พัฒนาการของมัน ต้องยกให้เลยครับภาคนี้ ต้องตัวละครวายร้ายเท่านั้นสปอร์ตนะครับ สปอร์ต สปอร์ตนะไม่ใช่สปอตนะครับไม่ใช่สปอร์ตนะมันเขียน SPOT ผมจำได้ ในเครดิตนะไม่มีตัว R ก็สปอตนะสปอตเลยสั้นๆสปอตนะคือโผล่มาแรกๆมันดูติงตองเหมือนวายร้ายบ้านๆนั่นแหละครับแต่พอมันรู้ศักยภาพและวิธีการใช้พลังแม่งอันตรายมาก เป็นคู่ปรับที่น่ากลัวเลย นะครับและน่าจดจำด้วยมีหลายโมเมนต์เลย แต่ร่างใหม่มันน่ากลัวมากมืดๆดำๆท่าเดินก็ท่ายืนก็นึกถึง Regenerator ใน RE4 เหมือนกันนะ มีอยู่นะรู้สึกนะโอ้โหรู้สึกเลยขนลุกว่ะ น่ากลัวนิดๆนะแต่แค่แว็บแรกจริงๆนะครับแต่พลังตัวร้ายก็โอเวอร์มากเป็นตัวร้ายที่มีปมในการผลักดันตัวเองและมีความทะเยอทะยานที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเหมือนกันถ้าจะพูดกันตรงๆนี่คือตัวร้ายที่น่าสนใจมากๆสำหรับภาคนี้ แต่ตอนนี้ คือค้างมากๆอยากจะดูภาคต่อไปแล้วแต่ก็คง ต้องรอปี 2567 ไปเลยนะครับหรือคือต้องรอปี 2024 ตอนนี้ก็คงต้องซ้ำไปก่อนนะหนังเรื่องนี้นะครับ Spider-Man Across the Spider-Verse เอาไปเลยครับ10 เต็ม 10 ไม่ไหวนะครับของเขาดีดีจริงเลยแนะนำเลยครับต้องดู ครับไม่ควรพลาดเลยเพลงก็ติดหูด้วยแนวที่ผมชอบเลยครับไม่ต่างจากภาคที่แล้ว เผลอๆอาจจะดีกว่านิดหน่อยด้วยครับในด้านของเพลงที่ติดหูขึ้น นะครับแล้วก็เบสที่ดีขึ้นรวมถึงการใช้ beatbox ที่ เข้านะครับกับเรื่องนี้ดีเลยนะเหมือน ใช้คู่กับการเติบโตของไมล์ โมราเลสไปด้วยนะครับเพลงก็จะดูโตๆขึ้นนิดนึงนะเวลาใช้ beatbox นะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดๆไปขออภัยจริงๆถ้าผมพูดดีๆขัดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมรีบนะรีบมากเลยแล้วเจอกันคลิปถัดๆไป Adios ครับ